สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน นี่คือเกม Snake Rivals จากช่อง Jume Awesome นั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็ชุมมากเลยนะคะหนอน สายปาดนี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ เปลืองแรงจริงๆ นอกจากจะชนแล้วเขาหลบได้แล้วเรายังแบบเสียแรงไปเปล่าๆ อ้าว สวยเลยพี่จุ๋มเฮ้ยอะโอ้ว้าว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  My God อันนี้เกิดการจังงางปะทะกันอย่างรุนแรงนะคะ ตายเลยพี่จุ๋ม โอ้คะแนนวันนี้ไม่ขึ้นเลยนะคะ ต้องขอบ๊ายบาย see you later ตอนนี้ก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ